สวัสดีครับท่านผู้รับฟังที่รักและเคารพทุกๆท่าน พบพ้อกับรายการนิทานพื้นบ้านอีกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้เสนอท่านในเรื่อง บอดตาใส ณ ที่หมู่บ้านโนนทอง มีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งก็มีพ่อมีแม่มีลูกสาวอยู่นำกันสามคน พ่อให้นามว่าคุณพ่อสม แม่ชื่อว่าแม่นาง ส่วนลูกสาวชื่อว่านางสาวธิดา ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวเกษตรกร พ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่วนลูกสาวก็ได้ซอยเหลือพ่อแม่ทำไร่ทำนาคือกัน มีมามื้อหนึ่งพ่อก็ได้เว้ากับลูกกับเมียว่า
ตอนนี้อีนางธิดามันก็ได้ 20 ปีบริบูรณ์แล้ว ข้อยก็อายุหลายแล้ว เฮาเฒ่ากันค่อยแต่งงาน ข้อยสู้เวียกสู้งานเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาก็หลายปี ตอนนี้กำลังวังชาของข้อยก็ลดน้อยถอยลงตามสภาพของชีวิต เพราะฉะนั้นคันมีคนมักคนฮักอีนาง ข้อยก็อยากให้มันแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา สิได้มีคนมาซอยเวียกซอยงานเฮาเด้ คุณแม่นางแม่เฒ่า เจ้าสิว่าจั่งใดล่ะหือ
โอ้ย เฒ่าเอ้ย ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว ลองถามอีนางเบิ่งเปียง มันสิยอมบ่ พ่อแม่สิเอา มันสิเอาบ่ละอีหล่านั่นน่ะ
ข้อยว่าลูกเฮาคงสิบ่ว่าอิหยังดอก มันก็เป็นสาวแล้ว 20 ปีก็คงสิอยากได้ลูกได้ผัวคือหมู่เฮานี่ล่ะ เฒ่าเอ้ย
มึงว่าจั่งใดล่ะอีหล่า มึงสิเอาบ่ผัวคันพ่อให้เอาอะ ก็แล้วแต่พ่อแต่แม่แล้วจ้า นางบ่ว่าจั่งใดดอกค่ะ
ถ้าจั่งซั้นก็โอเคเนาะ
อยู่มามื้อหนึ่ง เสี่ยวสองเสี่ยว ผู้หนึ่งตาบอด บอดตาใส ผู้หนึ่งขาติดย่างบ่ได้ ได้พากันเดินทางมาที่บ้านของคุณพ่อสม นายทองใสเป็นคนบอดตาใส บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเขาเป็นคนตาบอด เพราะว่าบอดตาใส ขณะที่นายทองใสได้ยินเสียงสาวธิดาเว้า เขาก็อวยหน้าหรือหันหน้าเข้าไปสาวธิดา เมื่อเวลาสาวธิดามองเห็นความหล่อของเขาก็เลยเว้ากับพ่อกับแม่ว่า
พ่อจ๋า แม่จ๋า ธิดาสิเอากับอ้ายผู้นี้ล่ะ ลาวหน้าตาดี หน้าตาหล่อ เป็นตาเฮ็ดการเฮ็ดงานเก่งฮ้าย
เออ แม่นลูกสิเอากับผู้ใด พ่อก็บ่ห้าม ว่าแต่ว่าลูกแต่งงาน เพราะว่าพ่อสิมีคนมาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ซอยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาลูกหล้า พ่อบ่ให้เขาแต่งแพงดอก พ่อสิยกลูกสาวให้เขาเลยล่ะ ว่าจะมาซอยเฮ็ดงาน นาเฮาก็หลาย
และแล้วทองใสกับธิดาก็ได้แต่งงานอยู่นำกัน พ่อสมแม่นางก็ดีอกดีใจละสิได้ลูกเขยมาซอยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เลยบอกให้ลูกสาวนั่นว่า อีกมื้อสองมื้อหลังจากแต่งงานกันใหม่ๆเซามีแฮงจักหน่อยแล้วก็ให้มักทองใสไปไถหุดนาเด้อหล่าเด้อ สาวธิดาได้พาทองใสไปเบิงไฮ่เบิงนา ทองใสก็ไปนำ แต่ว่าสาวธิดานั่นจะพูดให้ฟังว่านาอยู่หม่องนั่นหม่องนี่ติดกับนาท่งนั่นท่งนี่ ทองใสก็ได้แต่อื้อๆเนาะๆนำซื่อๆเพราะว่าตาบอดมองบ่เห็น ทองใสก็เลยเว้าขึ้นมาว่า โอ้ธิดา นาเฮาแต่แม่นกว้างขวางเนาะ โอ้ ปีนี้ล่ะสิได้ข้าวหลายอะ ฝนก็สิดีอยู่ดอก เดี๋ยวอ้ายสิตั้งใจเฮ็ดเองนานี่
มื้ออื่นหรือพรุ่งนี้ อีพ่อว่าสิให้เจ้าไปไถหุดนาเด้ออ้าย เอาควายอีดำนี่ล่ะไป ให้เจ้าไปก่อนเด้อแต่เช้า ไถแต่เช้ามันค่อยบ่ฮ้อน เดี๋ยวธิดาสิแต่งอาหารแต่งข้าวไปส่งดอกเด้ออ้าย อีดำมันฮู้จักความ มันฮู้ดีทางไปนา มันหยุดหม่องใดเจ้าก็ไถโลด นั่นคือนาของเฮา ถ้าอีดำมันหยุดน่ะ
หลังจากที่ทองใสกับสาวธิดาได้ย่างอ้อมท่งนาเบิ่งน้ำว่า สมควรจะไถหุดบ่ น้ำมีหลายบ่ อิหยังประมาณนี้ หลังจากนั้นธิดาก็ได้กลับไปบ้าน ได้ไปเห็นพ่อกับหมากำลังยืนอยู่
อีหล่าธิดาบอกมันแล้วบ่ มักทองใส ให้ไปไถหุดนามื้ออื่นน่ะลูก
ธิดาบอกแล้วจ้ะพ่อ มื้ออื่นเพิ่นสิไปไถดอกจ้า หลังจากนั้นธิดาสิเฮ็ดแนวกินไปส่งเพิ่นดอก ไปสายจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพ่อเนาะ
เอาตามที่ลูกว่าก็แล้วกัน เอ้า จั่งซั้นก็มื้ออื่น เตรียมคาดเตรียมไถบอกมันเด้อ คาดอยู่ไส ไถอยู่ไส ให้มันแบกออกไป ขี่หลังควายอีดำ ให้อีดำพาไป อีดำฮู้จักหนทางดีไปนา
จ้าพ่อ ธิดาสิบอกลาวดอก อ้ายทองใสนั่นน่ะ ว่าคาดอยู่ไส ไถอยู่ไส มีดอยู่ไส พี่จ๋า ไถนาแต่เช้าเด้อ ตั้งแต่ตี 5 ได้แฮ่งดี เพราะว่าสวยมา 4-5 โมงเช้าแล้ว อีดำมันสิฮ้อน มันเมื่อย เจ้าก็เมื่อยคือกัน แดดออกมาก็พากันพักผ่อนโลด คันแดดบ่ออกมันเย็นก็ค่อยๆ ไถไปเด้อ ไถหุดนา
ได้เลยธิดา เอาตามที่ธิดาว่านั่นละ อย่าลืมเด้อ มื้ออื่นเฮ็ดแนวกินไปสู่กินแซ่บๆ แหน่ นายทองใสได้เว้ากับภรรยาอย่างมีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมาวันใหม่ประมาณตี 5 นายทองใสกะแบกได้ไถขึ้นขี่หลังควายอีดำไป ควายอีดำก็พาไปเรื่อยๆ แล้วก็แวะลงท่งนา เมื่อเวลาอีดำย่างไปก็หิวหญ้าก็เลยหยุดกินหญ้าซั่นละบาดนี้ ทองใสเข้าใจผิดว่านี่คือนาพ่อเฒ่าบ่ อีดำมันหยุดกินหญ้า ก็เลยเอาแอกมาใส่ควาย จับได้ไถ ไถนาไปตะพึดตะพือ บ่ทันได้โดนละเจ้าของนาเลยฮ้องขึ้นมาว่า อ้าว เจ้าแม่นผู้ใดมาไถหุดนาให้ข้อยนี่ฮือ ไถหุดบ่ไถซื่อๆ เด้ ไถคันแทนาข้อยนำ เซา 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 เจ้าอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้เด้อ ทองใสได้เว้าตอบเจ้าของนาว่า โอ้ย ผมลองไถเบิ่งซื่อๆ ดอกเจ้านาย เดี๋ยวผมสิไปไถนาผมต่อดอกครับ ขอโทษหลายๆ หลังจากนั้นทองใสก็ปลดแอกควายออก แล้วก็แบกไถขึ้นขี่หลังอีดำไปต่อ ชายวัยกลางคนซึ่งนาติดกัน ก็เห็นว่าทองใสนั่นเป็นเขยใหม่มาอยู่ใหม่ ก็อยากมาสนิทสนมพูดคุยกัน เพราะว่านาไกลกัน เห็นทองใสไถนาตะพึดตะพือ เทิงคันแทนา เทิงไฮ่นา อ้าว หมอนี่ก็แต่แม่นไถนามั่วเนาะ ไถไปตะพึดตะพือ โอ้ย พ่อใหญ่โสมฮู้จักลาวสิฮ้ายคอเด้นี่ มันตาบอดกับมันตาดีกันแน่เนาะ มักอันนี้เนาะ แทนที่บ้านเมืองเขาไถเป็นไฮ่เป็นไฮ่ มันไถอ้อมไปเมิด คันว่ามันตาบอด ก็สายตามันดีอยู่นะ หน้าตามันก็ดี หน้ามันก็หล่อพร้อม อีธิดาจึงค่อยได้แต่งงานกับมัน ต่อมาหลังจากนั้น ทองใสก็ได้ไถนาไปเรื่อยๆ ล่ะ ย่างไถไปตาพึดตาพือ อีดำไปไสก็ย่างนำก้นอีดำ เทิงกินหญ้าเทิงไถไปก็ไปเรื่อยๆ ขึ้นคันแทนา ลงคันแทนา อ้อมท่งนาเลยบาดเนี่ย ส่วนธิดาเฮ็ดแนวกินเรียบร้อยแล้ว ก็เลยหาบข้าวมาส่งสามี ก็เลยเห็นสามีไถนาไปตะพึดตะพือ ก็เลยร้องให้สามีหยุดไถ
อ้ายทองใส เซาไถแท้แม้ เจ้าไถอิหยังอ้อมไปตะพึดตะพือจั่งซั้น มากินข้าว
โอ้ย ข้อยสิไถให้มันแล้วเมิดนี่ล่ะ ข้อยเฮ็ดนาสูตรข้อย บ่ได้เฮ็ดนาสูตรผู้อื่น ผู้อื่นเขาไถเป็นไฮ่เป็นไฮ่แล้ว แต่ว่าข้อยไถเทื่อเดียวให้มันแล้วเมิดเลย ถ้าเบิ่งผลงานข้อยก็แล้วกันธิดา หลังจากนั้นเขาก็ปลดแอกจากคอควายแล้วก็ปล่อยควายให้ไปกินหญ้า เขาย่างมาบ่เห็นหุงได้ยินแต่เสียงเมียเว้าย่างมาเรื่อยๆครับ แทนที่สิเลี้ยวออกจากน้ำสางตกลงไปในบ่อน้ำสางซะแล้วบาดเนี่ย
อ้ายทองใส เจ้าไปตนลงน้ำบ่อน้ำสางเฮ็ดหยังมันลึก เนี่ยย่างมาหาข่อยมากินข้าวเจ้าลงไปแล้วเจ้าขึ้นได้บ่ละบาดเนี่ยเฮ้อ
โอ้ยธิดาข่อยไถนาหลายข่อยก็ฮ้อนข่อยเลยโดดลงไปอาบน้ำอยู่ในบ่อน้ำสาง <laughs>
โอ้ยไอ้ทองใส เจ้าสิขึ้นได้จังใดเดี๋ยวข่อยไปหาแม่สาวเอามาลงน้ำสางให้เจ้าปีนขึ้นมาเด้อ
หลังจากธิดาเอาไม้สาวย้อนลงไปให้ทองใสปีนขึ้นทองใสก็ปีนตาบตาบขึ้นมาเรื่อยๆแทนที่สิลงกลับปีนขึ้นไปสุดไม้สาวซะแล้วพี่น้องธิดาก็เลยเว้าว่า
อ้ายทองใสเจ้าคือปีนไม้สาวไปสุดจังซั่นเจ้าคือบ่ลง
โอ้ยอ้ายขึ้นไปเบิ่งควายอีดำซื่อๆดอกมันไปฮอดไสแล้ว
อ้ายทองใสควายดำก็อยู่ข้างเฮานี่เด้
หลายๆครั้งหลายๆหนพฤติกรรมของทองใสสอยเห็นถึงสายตามองบ่เห็นยามมากินข้าวก็เตะผ้าเข่าซึ่งสายตาเขามองบ่เห็น ยามขึ้นเถียงนาก็ลอดเถียงนาไปเพราะสายตาเขาบ่เห็นในที่สุดธิดาก็ได้ไปบ้านเว้าสู่พ่อแม่ฟัง
เรื่องราวก็เป็นจังซี่ล่ะจ้าพ่อแม่ ลาวตาบอดอีหลีจ้า
เออ คันจั่งซั้นก็ให้แม่มึงนั่นล่ะ ไปพิสูจน์เบิ่งว่ามันบอดแท้บ่ตามที่อีนางธิดาเว้าบ่เฒ่า เจ้าไปท่งนาเดี๋ยวนี้ไปพิสูจน์ลูกเขยเจ้าเบิ่งดู โอ้ยได้เลยเฒ่าเอ้ยข่อยสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
หลังจากนั้นยายนางก็เลยไปทงนาหาลูกเขย เราเห็นควายอีดำกำลังกินหญ้าอยู่ก็เลยไปแก้เอากระแลงหรือว่ากระดิ่งข้อควายนั่นแหละ เราก็เลยเอามาจับสั่นให้มันเสียงดังจ้องแจ้งต้องแต้งแล้วที่นี่ลูกเขยก็เข้าใจว่าอ้าว ควายอีดำไปอยู่หยังหม่องนั่นน้อได้ยินแต่เสียงหมักกะแลง มันสิฮ้อนบ่ เดี๋ยวสิไปวิดน้ำใส่มันจักหน่อยก่อนโอ้เดี๋ยวต้นซาดมันไถนาไปตาพึดตาพื้อกูแหงตาบ่เห็นหุงเนาะโอ้ยแย่อยู่ ทองใสได้เบ็ดลิ้วลิ้วไปหายายนางเข้าใจว่าเป็นควายอีดำบ้าอีดำนี่ มันสิฮ้อนบ่ ได้ยินเสียงหมักกะแลง ต้องแตงต้องแตงอยู่นุ่นเฮาสิย่างไปหามันกันนะ สิเอากระคู่น้ำนี่ล่ะไปนำ อ้าวควายอีดำสิเอาน้ำไปให้กินเอาน้ำรดหลังให้เย็นยังสิมาซ่อนกูอยู่เนาะโอ้ยอันนี้แม่อีดำมึงค้อนโปหัวมึงได้ละอีดำ หลังจากที่ยายนางไปพิสูจน์ลูกเขยว่าตาบอดหรือบ่บอด ลาวก็ได้คำตอบทันทีว่า ลูกเขยของลาวตาบอด คือบอดตาใส 100%
เฒ่าเอ้ย มันเป็นคืออีนางเว้านั่นล่ะ ตามันบอดอีหลี แต่ว่ามันบอดตาใสเฒ่าเอ้ย ข้อยเอาเกี่ยวกับค้อนตีขาแข้งมัน มันว่าควายซน มันเอาน้ำมาหดข้อยเปียกเอเล่ เบิ่งซะเป็นหยังเดี๋ยวนี้ โอ้โห ถ้าจั่งซั้นเฮาก็หาวิธีการให้มันหนีจากพวกเฮา เอานางพิจารณาว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะ
เอาจั่งซี้ค่ะพ่อ ธิดาสิพาอ้ายลาวไปลงเรือละหาปลา ธิดาสิเอาหนามเล็บแมวไปนำ แล้วก็สิเอาน้ำเต้าเฮ็ดเป็นผงให้ลมพัดดังฮือฮือคือคนไห้นี่ล่ะ ไปไว้อยู่หัวเรือ ให้ลาวเป็นคนพายไปเรื่อยๆ ให้ว่าธิดานั่งอยู่หัวเรือก็แล้วกัน หลังจากนั้นลาวเผลอธิดาก็สิลอยลงเรือ ให้ลาวพายไปเรื่อยๆ ลาวก็เข้าใจผิดว่าธิดานั่งอยู่หัวเรือ หลังจากนั้นน้ำก็สิค่อยๆพัดเรือลาวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ธิดาหลังจากตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ก็ได้ชวนทองใสไปหาปลาเพื่อที่จะหลอกให้หนีจาก
อ้ายทองใส มื้อนี้บ่ต้องไปท่งนาดอก บ่ต้องไปไถฮุดนาดอกอ้าย อีพ่อบอกว่าไปหาปลามาไว้สะกินก่อนสิลงนา เพราะว่าเฮาสิบ่ได้ซื้อ เดี๋ยวธิดาสิพาไปดอก น้ำหลายหลายอยู่แม่น้ำใหญ่พุ้นละอ้าย
หลังจากนั้นธิดากับทองใสก็ได้ไปลงเรือ ธิดาเอาบั้งน้ำเต้าไว้ทางหน้า ดังวื้อวื้อยามลมพัด แล้วก็เอาหนามเล็บแมวไปไว้กลางเรือ ในที่สุดแล้ว นางธิดาก็ได้ลอยลงเรือหนีจากทองใสไปอย่างน่าสงสาร หลังจากนั้นเขาก็ได้ขี่เรือไปเรื่อยๆ ได้ไปพ้อกับขาติด เขาก็เลยลงเรือไปหาขาติด ขาติดกับทองใสก็ได้เดินทางคู่กันอีกคือเก่าเหมือนเดิม เขาได้ผ่านไปนครยักษ์ ซึ่งทองใสนั้นได้เห็นคาดไถนา ได้เห็นหนังควายเส้นยาว และกะได้เห็นเต่าโตหนึ่งเอาไปนำ
<laughs> เจ้ามนุษย์น้อย มื้อนี้เจ้ามาเป็นอาหารอันโอชาของข้า ข้าจะกินเจ้าและมนุษย์น้อยสองคน
หลังจากที่นางยักษินีเว้าเสร็จ ทองใสก็เลยเว้ากับยักษ์ว่า อันนี้แม่ยักษินี อย่ากินพวกข้าสองคนเลย ถ้าแม่พวกข้าฮู้จักเจ้าสิลำบากเด้ แม่ของข้าพเจ้าสิมากินเจ้าเด้ แม่ข้าพเจ้าน่ะเป็นคนตัวใหญ่กว่าเจ้าอีกต่างหาก ฮู้บ่ แม่ข้าพเจ้าบ่ได้เป็นยักษ์ แม่ข้าพเจ้าเป็นหยิก หยิกสิมากินยักษ์เด้ เส้นผมแม่ของข้า อันนี้หวีของแม่ข้า อันนี้เหาของแม่ข้าที่ข้าเอามานำ เห็นบ่ นางยักขินีได้เห็นคาด ได้เห็นเต่า แล้วก็ได้เห็นเป็นเชือกหนังควาย ก็เข้าใจว่า โอ้โห คงจะโตใหญ่กว่ายักษ์แท้ๆ ยิกนี่ เขาเลยบ่กล้ากินคนทั้งสอง คนทั้งสองเลยพากันเดินไปเรื่อยๆ โดยขาติดได้ขี่คอตาบอดไป หลังจากนั้นสองคนได้เดินออกจากเมืองยักษ์ ได้ไปเจอต้นไม้ใหญ่ ซึ่งก็มีโพรงมีโกน มีนกอยู่ในนั้น ขาติดเลยให้ตาบอดขึ้นไป หลังจากตาบอดขึ้นไปแล้วสิจับเอาลูกนกอยู่ในกรง งูเห่าได้เป่าตา ตาบอดได้หายจากบอดตาใสมาเป็นตาดี จากนั้นเขาก็โยนงูลงมาข้างล่าง ขาติดย้านงูหลาย กระโดดวิ่งหนีโดยขาฉีกพรวดออกไป ในที่สุดสองคนก็บ่พิการ ผู้เป็นบอดตาใสกับตาสว่างทั้งสองข้าง เพราะงูเห่าเทวดาเป่าตาให้ ส่วนขาติดย้านงูก็ได้แล่นหนี ขาเลยฉีกก็เลยเป็นปกติย่างได้ สองเสี่ยวก็เลยดีใจ มีความสุขเป็นคนหายจากคนพิการเป็นคนปกติ จากนั้นสองเสี่ยวก็เป็นคนดีมีศีลมีธรรม เพราะว่างูเทวดาได้ซอยให้ชีวิตเป็นปกติได้ หลังจากที่ทองใสได้ตาสว่างแล้วก็ให้ขาติดพาไปบ้านเมีย คือไปบ้านธิดา ในที่สุดก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้ฟัง ธิดาก็ยินดีที่รับมาเป็นสามีอีกครั้งหนึ่ง
พ่อยินดีที่เจ้างูกลับคืนมา โดยตาบอดนั้นหายแล้ว ยินดีที่รับเป็นลูกเขยเด้อหล่าเด้อ สิ่งที่ผ่านมาอโหสิกรรมให้กันและกัน ต่อไปครอบครัวเฮาก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข เจ้าก็ไถไฮ่ไถนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาได้แล้ว ให้เจ้าได้ผลิตหลานออกมา ให้ตาให้ยายให้พ่อให้แม่ได้เลี้ยงเด้อลูกหล่า
และแล้วทองใสกับธิดาก็ได้เป็นสามีภรรยากัน รักกันทะนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ขอขอบคุณท่านที่ติดตามและรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ